สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องตั้งเวลาตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องตั้งเวลาโดยใช้อุปกรณ์ ESP8266 NodeMCU นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ โดยที่ในการตั้งเวลานั้นนะผมจะใช้ตัวมันเนี่ยเป็น Access Point ครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวปล่อย web service แล้วเราก็จะเอาตัวมือถือนะครับ Connect เข้ากับตัว Wi-Fi ของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เพื่อที่ว่าจะตั้งค่าเวลาครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกันนะครับ ตอนนี้ดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็คือสังเกตว่าจะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่ ผมก็ทำการเปิดไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จ่ายสัญญาณ Wi-Fi มาแล้ว ขั้นแรกผมก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับอุปกรณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ ชื่อ Wi-Fi นะครับที่ผมใช้ก็คือ DC Timer 001 เป็นชื่อ Wi-Fi ที่จาก User ร้องขอมานะครับ ผมก็ใส่รหัสลงไป รหัสนี้จะใส่ครั้งเดียวครับ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วหลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็ไปที่ URL ของเว็บเพจที่ตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เซตค่าได้แล้ว ซึ่งลักษณะของค่าที่ตั้งไว้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นดังนี้นะครับ ก็คือในบรรทัดแรกจะเห็นว่าใช้คำว่า update date time ก็คือถ้าเกิดเราคลิกตรงนี้ เรากด submit นะครับ ค่าของวันเดือน ปีชั่วโมงนาทีตัวนี้จะไปเซตค่าเวลาของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมเซตมาแล้ว ดูได้จากเวลาเราเปิดอุปกรณ์มาครั้งแรกเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ มันก็จะแสดงเวลาล่าสุดที่ทำการเชื่อมต่อ เพราะนั้นถ้าเกิดผมเปลี่ยน refresh อย่างเงี้ย เวลาก็จะเปลี่ยนไป เวลานี้จะไม่เคลื่อนที่ตลอดนะครับเป็นเวลาที่ connect ล่าสุดที่เราเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งเวลาในโหมดของตั้งเวลาเนี่ยมันจะมีเวลาทั้งหมด 8 ช่วงด้วยกัน ก็คือผมให้ตั้งแต่ time 1 time 2 ถึง time 8 นะครับ ก็จะเป็นเวลา start stop แล้วก็ผมมี weekday ให้ก็คือเราสามารถให้มันทำงานทุกวัน หรือทำงานเฉพาะบางวันได้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ให้ทำวันไหนเราก็ติ๊กออก วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเวลาก่อนละกัน ตอนนี้เท่าที่เขาเซตไว้นะ เท่าที่ดูตามเวลาก็คือที่ timer 1เนี่ยเขาเซตไว้ที่ 8:31 น.แล้วก็ 12.00 ตอนนี้เวลาผมดูเวลาที่จอคอมพิวเตอร์ที่ผมดูปัจจุบันนะครับ ก็ บ่าย 3:27 ผมก็เดี๋ยวตั้งเป็นบ่าย 3ก็15นะครับ เป็น 28 จะทันไหม ก็เป็น 15:29 เลยแล้วกัน แล้วก็ผมก็ submit ครับพอ submit แล้วเว็บไซต์ตัวนี้ก็ส่งค่ามาอัปเดตที่ตัวอุปกรณ์ ตอนนี้เราก็รอเวลาที่ บ่าย 3:28 นะครับ โอเคครับ เวลาสว่างแล้ว เวลาจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าที่ตัวอุปกรณ์เนี้ย นะครับ เนื่องจากว่า ค่าของวินาทีครับ มันจะไม่ตรงกับตัวคอมพิวเตอร์มากนัก ตอนนี้ไฟสว่างขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรารอดูที่เวลาที่บ่าย 3:29 ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ไฟก็จะดับไป ครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3:29 แล้ว เดี๋ยวรอเวลาตัวอุปกรณ์ โอเคครับ เวลาตัวอุปกรณ์ก็จะใกล้เคียงกับเวลาในคอม ไฟก็ดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตั้งเวลาใหม่อีกทีก็คือผมให้เวลาบ่าย 3นะครับ 15 ผมใช้ 29 เลยละกัน เอา 30 ดีกว่า 30 ถึง 16:00 ก็เดี๋ยวมันจะติดตอน 15:30 ถึง 16:00 นะครับ ผม submit ไปเลย ให้วันอาทิตย์ทำงานนะ ตอนนี้ก็อัปเดตไปเรียบร้อยครับ เวลาอัปเดตก็จะเป็นแถบขึ้นอัปเดตตัว refresh หน้าเว็บตรงนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ 15:30 สว่างแล้ว กรณีที่เกิดไฟดับครับ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กนะ ครับ ตอนนี้ผมก็ถอดปลั๊กแล้ว โอเคครับ ผมถอดปลั๊กไปแล้ว ซึ่งเวลาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาดูที่ ตอนนี้เวลา ในมือถือรู้สึกผมจะช้ากว่าในคอมพิวเตอร์นิดนึง เนื่องจากว่าผมไม่ได้ sync อินเทอร์เน็ต เดี๋ยวดูที่คอมดีกว่าครับ เนื่องจากมือถือผมไม่ได้ sync เน็ต เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตัวนี้ ผมสำหรับใช้ต่ออุปกรณ์ตัวนี้ ก็เลยไม่ได้ sync เวลาปัจจุบันเข้ามา ดูที่เวลาที่คอมครับ ตอนนี้ 8:30 ละ เราตั้งที่ บ่าย 3:30 นะครับ เราตั้งที่บ่าย 3:30 ถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ ก็คือ 15 ถึง 16 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไฟมาปั๊บนะครับ ตอนนี้ไฟมาผมกดสวิตช์นะครับ ให้ไฟมาตัวเครื่องก็จะเปิดนะครับ ดูสังเกตนะไฟกระพริบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมาเช็คค่าเวลาที่ตัวมันว่า เวลาไฟมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในช่วง on หรือ off ถ้าเกิด on ปุ๊บมันก็สั่งเปิดต่อ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ ผมเรียกว่าเป็น อุปกรณ์ตั้งเวลา โดยผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ เราสามารถได้ตั้งเวลาด้วยมือถือจะไปใช้กับอะไร ก็คือ จากผู้ใช้ที่แจ้งผมมา โดยมากผมจะไม่รับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ IoT นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้อุปกรณ์สำเร็จรูปที่อยู่ในท้องตลาด ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้สะดวกกว่า แต่กรณีนี้ User แจ้งมาว่าก็คือในพื้นที่นั้นเนี่ย ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ต้องการอุปกรณ์ timer ที่ มีหลายช่วงเวลาเพื่อไปใช้ในกิจกรรมประหยัดพลังงาน เพื่อที่ว่าจะให้มีการเปิดปิดอัตโนมัติ เพราะว่าปกติแล้วตามพื้นที่ทั่วไปไม่ว่าเป็นห้องพัก การเปิดแอร์ปิดแอร์การเปิดไฟ บางทีเปิดก็เปิดกันทั้งวันเลยประมาณนี้เขาก็เลยอยากได้ timer ชุดนี้มา ผมก็เลยสร้าง timer ที่เป็น8ช่วงเวลาให้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูที่วงจรดีกว่า ผมใช้วงจรอย่างไรนะครับ ดูที่ตัววงจรนะ ครับตรงนี้คือวงจรนะครับ ลักษณะของวงจรก็คือผมใช้เป็นเมนบอร์ดที่จะเป็น ESP8266 เป็นตัว NodeMCU นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จากตัวเองได้ แล้วก็เราสามารถเขียนเป็น web service ที่ตัวมันเองได้ มันสามารถทำตัวเองเป็น web server ได้นะครับ แล้วก็ผมมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น RCT ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นตัวเวลานะครับ เป็นข้อมูลเวลาก็คือจะเป็นนาฬิกาของวงจรนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราตั้งเวลาเข้าไปแล้วตัวนี้จะเก็บค่าเวลาไว้ แล้วก็จะนับเวลาไปเรื่อยๆ ซึ่ง การเก็บค่าเวลาและการนับเวลาของตัวนี้ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นถ่านกระดุมนะครับ ในการ backup ค่าเวลา เพราะฉะนั้นถ้าถ่านหมดค่าเวลาก็อาจจะเพี้ยนได้ แล้วก็ ผมมีตัวรีเลย์นะครับรีเลย์ output ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการตัดต่อสัญญาณไฟ กระแสสลับที่จะส่งไปข้างนอก วงจรที่ผมทำให้นะครับ ก็จะ ผมจะแยกระหว่างไฟ AC กับหน้า Contact Relay ไว้ให้ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูว่าอุปกรณ์ภายในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้เป็น Switching Power Supply ครับ เป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆ แล้วก็เป็น terminal สำหรับต่อสาย นะครับ ส่วน โค้ดของโปรแกรม ลักษณะของโค้ดโปรแกรมนะครับ ผมก็จะเขียนเป็นลักษณะของ เป็นตัว web service นะครับ เป็น HTTP HTML นะครับ เป็นที่ HTML แล้วก็ ส่งค่าไป เวลาเราเรียกใช้มันก็ส่งค่า HTML ออกมา แล้วก็ผมเขียนโปรแกรมในการเปรียบเทียบค่าเวลา ก็เดี๋ยวตัวโค้ดนะครับ ผมเอาวางไว้ใต้คลิป ยังไงก็ลองดาวน์โหลด แล้วก็ลองมาทดลองกันดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ดผมไม่อธิบายอะไรมากมายแล้วกัน เดี๋ยวผมให้มาดูที่ตัวอุปกรณ์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องอุปกรณ์ให้ดู เดี๋ยวมาที่กล้องปั๊บเนี่ยนะครับ มาดูที่ตัวอุปกรณ์กัน ตัวนี้ก็จะเป็น LED กระพริบเพื่อแสดงการสัญญาณการทำงานนะครับ ตรงนี้เป็น LED ผมแสดงว่ารีเลย์กำลังทำงานอยู่ ผมขอคลายสกรูแป๊บหนึ่ง บล็อกที่ใช้นี่ผมใช้เป็น บล็อกไฟฟ้าสวิตช์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ ผมไม่ถอดหมดนะครับ เนื่องจากว่า เวลาถอดหมดแล้ว เดี๋ยวเวลาผมประกอบให้ผู้ใช้งานก็จะลำบาก ผมจะแยก terminal ออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนนี้เป็นไฟเลี้ยง ก็ผมจะเอาสายสีขาวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสายจากไฟกระแสสลับเข้ามาเลย ตรงนี้เป็น terminal ที่เป็น common อยู่กลางครับ NO นะครับ อยู่ฝั่งที่นิ้วผมชี้นะ แล้วก็ NC ก็ user สามารถ ไปต่อ apply ใช้งานได้ แต่ จากตัวอย่างเนี่ยผมใช้เป็นไฟ AC เลี้ยงหลอดไฟตรงนี้เลย ผมก็เลยจ้ำไฟ AC ตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะมีฟิวส์1ตัว เพื่อที่ว่ากรณีที่วงจรมีปัญหา มันก็จะตัดไฟ ซึ่งฟิวส์ตัวนี้ไม่ได้ตัดที่ตัวรีเลย์นะครับ จะตัดแค่เลี้ยงตัวเลี้ยงอุปกรณ์เฉย เพราะนั้นตัวโหลดนี้ไม่มีฟิวส์ตัดนะ สังเกตผมต่อสายสีเหลืองไม่ได้ผ่านฟิวส์นะครับ มาเข้าแล้วก็ไปหาโหลดเลย โอเคนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัว ทรานซิสเตอร์ ขับรีเลย์ครับ แล้วก็เป็น R แล้วก็มาทรานซิสเตอร์ที่ตัวต่อเข้า สั่งการทำงานของ ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าพอผมต่อไฟลบตรงๆแล้วเนี่ย เวลา restart ขึ้นมารู้สึกตัวนาฬิกาเนี่ยค่ามันจะ error บ่อยๆเพี้ยนค่านาฬิกาไม่ตรง ผมก็เลยหน่วงเวลานิดนึงก็คือหลังจากที่ตัว อุปกรณ์ตัว control board นะครับบูตตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยสัก2วิก็จะต่อให้ ตัวของนาฬิกาทำงาน แล้วก็ ส่งค่า reset ค่าให้กับ ตัวนาฬิกาอีกทีบอร์ดนาฬิกาอีกที นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับวงจร ส่วนบอร์ดตัวนี้ผมใช้บอร์ดอเนกประสงค์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการเชื่อมลายปริ้นโดยการบัดเกลียว นะครับ เนื่องจากว่าวงจรที่ผมทำเนี่ยไม่ได้ ใช้บ่อย บางทีใช้แค่ตัว 2 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้จะสะดวกที่สุด โอเคนะครับ ก็ ขอจบเรื่องของ การอธิบายเกี่ยวกับ การสร้าง นาฬิกาตั้งเวลาโดยใช้บอร์ด Arduino นะครับ ESP8266 NodeMCU ไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกัน หวังว่าคง สร้าง แนวคิดสร้างจุดเริ่มต้นของผู้ที่สนใจอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคง ได้ประโยชน์จากมันนะ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ละกัน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ